Hello everyone, welcome back to the channel Tahi NEXTGENERATION และวันนี้เราจะพาทุกคนมาเจอกับการอัปเกรดพลังยิงหนักระดับสุดยอดจากโครงการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ของประเทศไทย นั่นก็คือ Thailand NextGen M สอง เอ สาม สิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ถูกออกแบบใหม่แทบทั้งระบบเพื่อให้กลายเป็นปืนกลหนักประสิทธิภาพสูงที่ตอบโจทย์ทั้งการติดตั้งบนยานเกราะ ยานรบรถฮัมวี่เรือเร็วตำแหน่งป้องกันภาคพื้นดินรวมถึงสถานีอาวุธควบคุมระยะไกลยุคใหม่ ซึ่งจุดเด่นต่างๆถูกยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ภายนอก ไปจนถึงภายในที่มีการปรับปรุงเชิงลึก เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกต้องบอกเลยว่าสิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด มาในสไตล์ที่ดุดันล้ำสมัยกว่า เอ็ม สอง รุ่นเดิมอย่างชัดเจนด้วยงานออกแบบแบบใหม่ที่ใช้วัสดุโลหะผสมเกรดอากาศยาน พร้อมแผ่นคอมโพสิตเสริมแรงในจุดเสี่ยง ทำให้ตัวปืนเบาลงแต่แข็งแรงกว่าเดิม ตัวลำกล้องหุ้มด้วยโครงซี่ระบายความร้อนใหม่ที่ยาวแทบเต็มลำ พร้อมครีบช่วยสลายความร้อนที่เพิ่มประสิทธิภาพได้จริง โดยช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้นานกว่าเดิม ตัวเครื่องปืนถูกเคลือบสารกันสนิมและความชื้นพิเศษเพื่อใช้งานในสภาพอากาศของไทยที่มีฝน แดดจัดความชื้นสูงและอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ส่วนระบบรางก็มีมาให้ครบทั้งรางพิกาตินนี่ด้านบนแบบเต็มความยาวติดตั้งกล้องเลเซอร์กล้องความร้อนหรือระบบควบคุมการยิงแบบสอหมัดได้ง่าย พร้อมทั้งมีช่อง เอ็ม แอล โอ เค ด้านข้างเพื่อเพิ่มอุปกรณ์เสริมตามภารกิจ ที่จับปืนและมือจับลำกล้องถูกออกแบบใหม่ให้จับถนัดและทนความร้อนยาวนาน เพื่อรองรับการยิงต่อเนื่องและการเปลี่ยนลำกล้องแบบรวดเร็ว ส่วนฝาแผงป้อนกระสุนก็ปรับใหม่ให้เปิดปิดลื่นขึ้น ใช้งานง่ายกว่าเดิมมาก แม้ในสถานการณ์รีโหลดเร่งด่วนหรือกลางสนามรบที่วุ่นวายก็ตาม เมื่อมองลึกเข้าไปที่ภายในของระบบ Thailand NextGen M สอง เอ สาม สิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ก็ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงหอลายจุดที่สำคัญ ทั้งบล็อกเครื่องปืนที่ได้รับการกลึงละเอียดแบบใหม่ ส่งผลให้การทำงานของโครงกลไกนุ่มขึ้น สั่นน้อยลงและมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นรวมทั้งระบบลูกเลื่อนที่ปรับจูนให้การวิ่งราบรื่นขึ้น ลดการสะดุดลดอัตราขัดลำและเพิ่มความทนทานในการยิงหนักต่อเนื่อง อีกหนึ่งการพัฒนาเชิงกลที่โดดเด่นคือระบบลดแรงรีคอยล์แบบผสมแก๊ส Recoil Optimize System ที่ถูกออกแบบให้ดูดซับแรงถอยหลังได้ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้ตัวปืนสั่นน้อยลงเวลายิงต่อเนื่อง ยิ่งเมื่อติดตั้งบนขาตั้งหรือยานพาหนะยิ่งเห็นผลชัด เพราะศูนย์ปืนจะนิ่งและฟื้นคงตำแหน่งได้เร็วมาก ส่วนช่องป้อนกระสุนและรางดึงสายลูกก็ถูกปรับให้กระชับขึ้น จ่ายกระสุนได้เสถียรแม้ใช้กระสุนที่ผ่านสภาพฝุ่นน้ำหรือโคลนมาแล้วก็ตามอีกทั้งภายในลำกล้องยังบุโครมแบบพิเศษลดคราบเขม่าทำความสะอาดง่ายและยืดอายุลำกล้องได้ดีมาก ด้านประสิทธิภาพการยิงต้องเรียกว่าสิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด กระโดดขึ้นไปอีกขั้นของปืนกลหนัก เพราะอัตราการยิงสูงสุดสามารถแตะช่วงประมาณ เจ็ดร้อย ห้าสิบถึงแปดร้อยยี่สิบ นัดต่อนาทีซึ่งสูงกว่ารุ่นดั้งเดิมอย่างชัดเจน ช่วยสร้างการกดดันพื้นที่ได้ดีมากในภารกิจสนับสนุนการรบ ไม่ว่าจะเป็นการยิงปิดทางการสกัดหรือการกวาดพื้นที่เป้าหมายไกลๆความแม่นยำก็ถูกยกระดับด้วยลำกล้องแบบใหม่และโครงรองลำกล้องที่ลดการสั่นทำให้ยิงได้คมและคุมทิศทางได้ดีขึ้น โดยมีระยะหวังผลที่เสถียรไกลถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร และหากใช้กระสุนเจาะเกราะหรือกระสุนความเร็วสูงก็สามารถทำงานได้ไกลกว่านั้นอีก การลดแรงรีคอยที่ทำได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดที่ผู้ใช้งานหลายคนให้คะแนนสูงมาก เพราะมันช่วยให้ผู้ยิง control ปืนได้ดีขึ้น ยิงเป็นชุดสั้นๆได้แม่นขึ้นและลดแรงสะท้านที่ส่งไปยังขาตั้งหรือแท่นยิง ทำให้ระบบโดยรวมทนทานขึ้นส่วนระบบจัดการความร้อนก็ถือเป็นจุดขายหลัก เพราะลำกล้องแบบระบายความร้อนใหม่ทำให้ยิงต่อเนื่องได้นานขึ้น และเมื่อถึงเวลาต้องถอดลำกล้องก็ทำได้เร็ว ปลอดภัยและไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนระบบเก่า สำหรับระบบความปลอดภัยสิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ก็ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวเพราะภาคสนามจำเป็นต้องมีความปลอดภัยที่ดีขึ้น ปืนรุ่นนี้จึงมาพร้อมสวิตช์ความปลอดภัยแบบสองจังหวะที่สัมผัสง่าย มีสัญลักษณ์ชัดแม้จะใส่ถุงมือหนาๆรวมทั้งระบบบล็อกเข็มแทงชนวนแบบใหม่ที่ช่วยป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจขณะเคลื่อนย้ายหรือขณะติดตั้งบนแท่นยิง และช่องคายปลอกกระสุนก็ถูกปรับให้ลดการกระเด็นโดนตัวผู้ยิง นอกจากนี้ยังมีตัวบอกความร้อนแบบ indicator ที่ลำกล้องซึ่งเปลี่ยนสีเมื่ออุณหภูมิเริ่มสูงเกินกำหนด ทำให้ผู้ใช้งานรู้ได้ทันทีว่าควรพักหรือเตรียมเปลี่ยนลำกล้องก่อนอุปกรณ์เสียหาย ระบบ buffer ก็ดีไซน์ใหม่เพื่อรองรับแรงกระแทกจากสภาพสนาม เช่นการสั่นสะเทือนจากยานพาหนะหรือแรงระเบิดใกล้เคียง จึงช่วยป้องกันความเสียหายในระยะยาวได้ดีมาก จุดขายของสิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ที่ทำให้โดดเด่นในตลาดอาวุธหนักระดับโลก คือการผสมผสานระหว่างน้ำหนักที่ลดลง ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นราคาเข้าถึงง่ายและระบบ modular ที่รองรับอุปกรณ์เสริมสมัยใหม่ได้เต็มรูปแบบ ปืนกลหนักหลายรุ่นในโลกอาจมีประสิทธิภาพสูงแต่มีราคาแพงมาก หรือบางรุ่นแข็งแรงแต่ไม่รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมทันสมัย แต่สิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ครบทั้งหมด ทั้งการติดตั้งกล้องสอมาตรการเชื่อมต่อระบบควบคุมยิงอัตโนมัติบนสถานียิงระยะไกล และความทนทานต่อสภาพแวดล้อมโหดๆแบบเขตร้อนของไทย ซึ่งทำให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียและแอฟริกามีความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการอัปเกรดปืนกลหนัก แต่ไม่มีงบสำหรับรุ่นระดับพรีเมียมจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา ด้านราคาสิงห์ลบ สิบสองจุดเจ็ด ถูกคาดการไว้อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์เสริมและแท่นยิงที่เลือก ซึ่งถือว่าถูกกว่า เอ็ม สอง เอ หนึ่ง หรือปืนกลหนักยุโรปหลายรุ่นในตลาด หากคิดถึงความสามารถที่ได้กลับมา ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากโดยเฉพาะในยุคที่ประเทศต่างๆต้องการปืนกลหนักที่ทนทานใช้ได้นานซ่อมง่ายอะไหล่ราคาไม่แพงและมีสมรรถนะสูงทันสมัยในสนามรบ สรุปแล้ว Thailand NextGen M สอง A สาม SINGHA ลบ สิบสองจุดเจ็ด คือการยกระดับปืนกลหนักที่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งระบบตั้งแต่โครงสร้างภายนอก กลไกภายในระบบลดแรงรีคอยล์การจัดการความร้อนความปลอดภัยไปจนถึงความสามารถในการรองรับเทคโนโลยีเสริมยุคใหม่ และที่สำคัญคือราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพสูงสำหรับทั้งกองทัพไทยและตลาดส่งออก ซึ่งถ้าประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง SINGHA ลบ สิบสองจุดเจ็ด อาจขึ้นมาอยู่ระดับแถวหน้าของโลกในกลุ่มปืนกลหนักยุคใหม่ได้อย่างไม่ยาก และนี่คือการรีวิวแบบลงลึกเต็มๆของเราหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้าที่ Tahi NEXTGENERATION เราจะพาทุกคนไปล้ำอนาคตทางการทหารกันต่อแบบจัดเต็มเหมือนเดิม